พยากรณ์ราศีมีนในปี 2564 พี่น้องชาวราศีมีนครับ ปีนี้เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป็นปีแห่งการปรับตัว การเงินนั้นต้องระมัดระวังการใช้ให้ดี ต้องประหยัดอดออมและบริหารให้ดี เพื่อรับมือกับสภาพการสถานการณ์ชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในเรื่องงาน สุขภาพช่วงไตรมาสแรกของปีนั้น ต้องระวังเรื่องการรับประทานอาหารให้ดี เพราะมีเกณฑ์ที่จะพบปัญหาเกี่ยวกับท้องและลำไส้ เช่น ท้องเสีย ลำไส้อักเสบ ท้องร่วง ให้พยายามทานอาหารที่สุกใหม่และดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ จะไม่พบปัญหา ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เหนื่อยเรื่องบททดสอบชีวิตครับ แต่เมื่อผ่านไปปีหน้านะ อะไรอะไรนั้นจะดีขึ้น สู้และอดทนกัน1ปีครับ ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวราศีมีนทุกท่าน เราจะผ่านพ้นปีนี้ไปด้วยกันด้วยรอยยิ้มครับ สวัสดีครับ